พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมยอห์นบทที่เก้า การทรงรักษาคนตาบอดแต่กำเนิด ขณะพระองค์เสด็จไปนั้น ทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิด พวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์ ใครทำบาป คนนี้หรือพ่อแม่ของเขา เขาจึงเกิดมาตาบอด พระเยซูตรัสตอบว่า ไม่ใช่คนนี้หรือพ่อแม่ของเขาที่ทำบาป แต่เขาเกิดมาตาบอด เพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขา เราต้องทำพระราชกิจของผู้ทรงใช้เรามา เมื่อยังวันอยู่ กลางคืนอันเป็นเวลาที่ไม่มีใครทำงานนั้น กำลังใกล้เข้ามา ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลก เราก็เป็นความสว่างของโลก เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงบ้วนน้ำลายลงที่ดิน แล้วทรงเอาน้ำลายนั้นทำเป็นโคลนทาที่ตาของคนตาบอด แล้วตรัสสั่งเขาว่า จงไปล้างโคลนออกในสระสิโลลัม สิโลลัมแปลว่าใช้ไป เขาจึงไปล้างแล้วกลับมาก็มองเห็น เพื่อนบ้านและบรรดาคนที่เคยเห็นชายคนนั้นเป็นคนขอทานมาก่อน ก็พูดกันว่า คนนี้ใช่ไหมที่เคยนั่งขอทาน บางคนก็พูดว่า ใช่คนนั้นแหละ คนอื่นว่าไม่ใช่ แต่เขาเหมือนคนนั้น ตัวเขาเองพูดว่า ข้าพเจ้าคือคนนั้น พวกเขาจึงถามเขาว่า ตาของเจ้าหายบอดได้อย่างไร เขาตอบว่า ชายคนหนึ่งชื่อเยซู ทำโคลนทาตาของข้าพเจ้า และบอกข้าพเจ้าว่า จงไปที่สระสิโลลัม แล้วล้างโคลนออก ข้าพเจ้าก็ไปล้างตา แล้วก็มองเห็น พวกเขาจึงถามว่า เขาอยู่ไหน คนนั้นบอกว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบ พวกฟาริสีสอบสวนเรื่องการรักษาคนตาบอด พวกเขาจึงพาคนที่เคยตาบอดนั้นไปหาพวกฟาริสี วันที่พระเยซูทรงทำโคลนทาตาชายคนนั้นให้หายบอด เป็นวันสะบาโต พวกฟาริสีถามเขาว่า ตาของเขามองเห็นได้อย่างไร เขาจึงบอกคนเหล่านั้นว่า ท่านเอาโคลนทาตาของข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็ไปล้างออก แล้วก็มองเห็น พวกฟาริสีบางคนพูดว่า ชายคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต แต่คนอื่นพูดว่า คนบาปจะทำหมายสำคัญอย่างนั้นได้อย่างไร พวกเขาก็ขัดแย้งกัน พวกเขาจึงพูดกับคนตาบอดอีกว่า เจ้าคิดอย่างไรเรื่องคนนั้น ในเมื่อเขาทำให้ตาของเจ้าหายบอด ชายคนนั้นตอบว่า ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ พวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอดและกลับมองเห็น จนกระทั่งพวกเขาเรียกบิดามารดาของคนนั้นมา แล้วถามว่า ชายคนนี้เป็นลูกของเจ้า ที่เจ้าบอกว่าตาบอดมาตั้งแต่เกิดหรือ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็น บิดามารดาของชายคนนั้นตอบว่า เรารู้ว่าคนนี้เป็นลูกของเรา และรู้ว่าเขาเกิดมาตาบอด แต่ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็น หรือใครทำให้ตาของเขาหายบอด ถามเขาเอาเองเถิด เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาเล่าเรื่องเองได้ การที่บิดามารดาของเขาพูดอย่างนั้น ก็เพราะกลัวพวกยิว เพราะพวกยิวตกลงกันแล้วว่า ถ้าใครยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ คนนั้นจะถูกขับออกจากธรรมศาลา เพราะเหตุนี้บิดามารดาของเขาจึงพูดว่า เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถามเขาเอาเองเถิด พวกเขาจึงเรียกคนที่เคยตาบอดให้มาหาเป็นครั้งที่สอง และบอกเขาว่า จงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เรารู้ว่าชายคนนั้นเป็นคนบาป เขาตอบว่า ชายคนนั้นเป็นคนบาปหรือไม่ข้าพเจ้าไม่ทราบ สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าทราบคือข้าพเจ้าเคยตาบอด แต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ามองเห็นได้แล้ว พวกเขาจึงถามเขาว่า คนนั้นทำอะไรกับเจ้า เขาทำอย่างไรตาของเจ้าจึงหายบอด คนนั้นตอบพวกเขาว่า ข้าพเจ้าบอกท่านแล้วแต่ท่านไม่ฟัง ทำไมท่านถึงอยากฟังอีก อยากเป็นศิษย์ของคนนั้นด้วยหรือ คนเหล่านั้นจึงเยาะเย้ยเขาว่า เอ็งเป็นศิษย์ของเขา แต่เราเป็นศิษย์ของโมเสส เรารู้ว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสส แต่สำหรับคนนั้นเราไม่รู้ว่ามาจากไหน ชายคนนั้นตอบว่า เออ ประหลาดจริงๆนะ ที่พวกท่านไม่รู้ว่าคนนั้นมาจากไหน แต่เขาก็ทำให้ตาของข้าพเจ้าหายบอดได้ เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ทรงฟังคนบาป แต่ทรงฟังคนที่ยำเกรงพระองค์ และทำตามพระทัยของพระองค์ ตั้งแต่สมัยไหนๆ ก็ไม่เคยมีใครได้ยินว่ามีคนสามารถทำให้ตาของคนที่บอดแต่กำเนิดมองเห็นได้ ถ้าคนนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า เขาจะไม่สามารถทำได้ พวกเขาตอบว่า เอ็งมันคนบาปมาตั้งแต่เกิดแล้ว ยังจะมาสอนเราหรือ แล้วพวกเขาก็ไล่เขาออกไป ความบอดทางจิตวิญญาณ พระเยซูทรงได้ยินว่า พวกยิวไล่คนนั้นออกไปแล้ว เมื่อพระองค์ทรงพบเขาจึงตรัสว่า ท่านวางใจในบุตรมนุษย์หรือ ชายคนนั้นทูลตอบว่า ท่านเจ้าข้า ใครคือบุตรมนุษย์ที่ข้าพเจ้าจะวางใจได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่า ท่านเห็นผู้นั้นแล้ว คือผู้ที่กำลังพูดอยู่กับท่าน เขาจึงทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์วางใจ แล้วเขาก็กราบไหว้พระองค์ พระเยซูตรัสว่า เราเข้ามาในโลกเพื่อการพิพากษา เพื่อให้คนทั้งหลายที่มองไม่เห็นกลับมองเห็น และคนที่มองเห็นกลับตาบอด เมื่อพวกฟาริสีที่อยู่ใกล้พระองค์ได้ยินอย่างนั้น จึงกล่าวแก่พระองค์ว่า เราตาบอดด้วยหรือ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าพวกท่านตาบอด ท่านก็จะไม่มีบาป แต่พวกท่านพูดเดี๋ยวนี้เองว่า เรามองเห็น เพราะฉะนั้นบาปของท่านยังมีอยู่